กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับทุกหม่องทุกบอล เอฟ ซี สุขุสุขคนกับผมผมบ่าวนิ นิชคุณคนหาอยู่หากินครับผมแรงงานไทยในเกาหลีครับผม มื้อนี้เขาก็สิไปหาอยู่หากินคือเก่าครับผม ด้วยการไปดัก ไปดักรอบกุ้งครับผมนี่ เขาจะไปดักว่าแม่นดักรอบกุ้งหรอกครับผมไปเขาจะไปดักรอบปลาปลาตัวนี้น้อยครับผมปลาคล้ายๆกับปลาหลวดปลาซิวปลา ปลากระแยงนะครับผมเราจะไปดักด้วย ด้วยรอบดักดักกุ้งครับผมพอเราดักแล้วแล้ว พอดักได้ตัวแล้วนะครับ พี่น้องเราจะนำไปดักปลาตัวใหญ่ให้มันมาเข้าครับผมเราจะเอาตัวน้อยมาเป็นเหยื่อตัวเล็กแล้วก็ใส่ไว้เพราะว่าปลาหนองนี่มันเป็นปลาล่าเนื้อครับผม เวลามันเห็นมันเห็นตัวปลาเล็กๆดิ้นอยู่ในนี่มันอาจสิลอยเข้าไปคล้ายๆกับใส่รอบบ้านเขาครับผม เราจะไปใส่ ใส่เหยื่อก่อนหาเหยื่อก่อนครับผม แล้วเราจะไปดูว่าเราจะไปดักยังไงครับผม ไปลุยกันเลย ไปหาเหยื่อแล้วไปดูหมายหนองเลยครับ มาหอดมาถึงหนองแล้วครับผมโอ้กับบรรยากาศสีเหลืองอำลามครับผม กับวิวทัศน์สวยๆครับผม เห็นบ่พี่น้อง ไห้หน้ามีอยู่สองมีอยู่สองงานเด่น นี่ เห็นบ่ แค่นี้เกาหลีเขาก็ทำนานะครับแค่นี้ก็ไม่ได้ มีข้าวกินตลอดทั้งปีครับผม พื้นที่เล็กๆบ้านเขาก็ประมาณงานกวน ไป มาหอยมาถึงแล้วกับดอกไม้สีเหลืองสวยๆอยู่ข้างหนองบรรยากาศดีดี ดอกไม้ก็งามพุ่นนะ เอ้ยสุดยอดอลักกัก เมานี่ใส่ไว้แล้วเขาสี ใส่ไว้จะขาวกับผมคำๆเนี่ยเขาก็สิมายาม บุนี่เบ้านี้บ่เอาไปกินหรอกครับผมนี่เบ้านี้ใส่ไว้แล้วนี่ หลายหลังแล้วครับผม เขาใส่ไว้ เดี๋ยวยกให้พี่น้องมึงก็นอนเข่าไปใส่ไว้ตะโดนเติบแล้วล่ะ <laughs> อืม คือเขาสิต้องการสิเอาเหยื่อนะเขาเรียกว่าเหยื่อเขาสิต้องการเอาเหยื่อ ไปใส่ล่อปลาไงครับผม นี่ ไหนมีไหม โอ้ยังไม่มีสักตัวเลยครับผม มอเตอร์ไซค์ครับผม ถ่ายอีกจะเข้าครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์เขาจะล่อกับเขาจะใส่ไว้ประมาณคำๆซ้ำนี่กันมันก็เข่าแล้วครับผมเพราะเข่าปุ๊บเขาจะเอาไปล่อปลาไงครับผม ไปรอรอรอไป พอมันเข่าเราจะไปใส่ปลาไงครับ กับบรรยากาศ อ่ะ ใส่เพิ่มมาอีกก่อนพี่น้อง ยันบ่พอเงี้ย ก็ใส่ไว้หลายหลังเหรอหนึ่งสองสามสี่ สี่หลังเหรอ ห้าหลังนี่ครับผม หกหลังไหม ไม่เอาเฮ้ามาตรงการเฮียได้พี่น้อง นี่ ใช้เอาลูกปลาครับผม เพื่อจะนำไปล่อปลาใหญ่ครับผม เพราะว่าปลาหนองนั้นมันเป็นปลาลานเนื้อครับผม เอาใส่แช่ไว้จัก บ่ถึง ชั่วโมงหรอกครับผมแป๊บเดียวก็เข่าเต็มแล้ว เราจะไปล่อปลาใหญ่ครับ
ลองมึงลอง
หากินทุกรูปแบบเลยเหรอ
ลอง ซับเปิลมึง ลองซับเปิลมึงคือ
งมหอยแล้วก็มาสวนที่นี่
ว่ามัน
เอา
เขาน้อยเขาไหลมันเขาว่ามันมีกุ้งว่าที่มันมืด ที่เขามองไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ย
แม่นเขาเฮ็ดลองมึงคือเนี่ยแต่มึง
เอามีปลากุ้ง เปลี่ยนแผนแล้วที่นี่ทั้งดักทั้งสวน
ที่เขาเขาเขาก็ เขาบ่ต้องมาใส่หัวหารเขาติ
โอ้
เขาบ่เอาไก่เอาซ้ำนี่ล่ะ
ย
เอาที่เขาว่างยาไว้นี่
เสียวรูปทุกรูปแบบได้ติดเลยนี่
อืม
เอาเอา
มันบ่แม่น เขาก็สิบ่เฮ็ดอีกหรอกคันมันนั่นเขาก็สิมาสอนเรากินเอา
เอา มันสิดับแนว
ครับเลยพอแล้วขึ้นแล้ว
เอาเอาขึ้นมาเบิ่ง มีตัวบ่ มีอยู่ดิล่ะ เปิด
ต้องเรียกดิเนาะคุณเด็ก
มีอยู่ดิ
เนี่ยมันอยู่มืดเลยว่ามันอยู่มืดเลย
มีอยู่มีอยู่พูดอ่ะ พูดอ่ะ มีอยู่
หางก้อยหางก้อยยาวกันนี่
เออ
มันมีอยู่ในใบยาน่ะแต่ว่าเขาต้องเรียกอีก
เอา ขึ้นว่าย้ำคืนจะขึ้นคักดิ
เอาบ่เนี่ย เดี๋ยวจะได้บ่เนาะ ไปตึงกันไปไปไปโอ้บ่สนแล้ว
อืมเอาเจ้าเขาคักไหล
รับเอากันเลย
อืม
เขาบ่รักหรอกบ่เขาบ่รัก
ลักมาได้ห้ามลักของกันเด้อ รู้รู้เลยได้ว่าผู้ใดผู้ใด นี่มีอยู่สามหลังห้ามลักของกันมื้อเช้าจังค่อยมาพ้อกันครับผม กับแรงงานไทยในเกาหลี หากินทุกรูปแบบ
เสียดายมันกุ้ง
ขนาดยังไม่ได้ยามด้วยยังได้หลายหรอ
กุ้งมันเป็น
โอ้เนาะ
บ่ได้ปลาเนาะ
มันมีอยู่
เสียงกีไม่สูงงั้นคุณเด็ก
แต่ว่าบ่ มันบ่ตัวใหญ่คือหยุดเข่าตุ่มว่ะ
มัน บ่บ่ มันตัวน้อย เขาเคยว่างว่างยาเหมือนกันเนาะ ไปตัว
พูดอ่ะ ในนี่มันตัวใหญ่ครับคุณ
เขาก็สิไปตัวตุ้มมันตัวว่า
อืม
อืมเขาจะว่าสอนเนาะ
สอนกินพร้อม
เขาจะว่าสอนเนาะก็เขาตุ้มเฮา
พูดอ่ะ โอ้ยสวนมันบ่มันบ่ได้หรอมันมันต้อง
เอากี่บ่
รอมันขึ้นว่ะ โอ้ยใส่ตุ่มก็พอกินแล้วมึงตัวใหญ่กว่าสวนอีก
เห็นมัน
สวนมันตัวตัวหน่อยแถมขิงเงี้ยก็หลาย
สอนว่า มันมันขี้เงี้ยมันหลายสกปรก
เออ
อันนี้เขาเอาไปโชว์เถอะ
ใส่ตุ่มนี่เฮ้ยไปยามอีกจักรอบก็ได้ตัวหุ่นบ่อนเต็มอยู่น่ะ
อันนี้ อันนี้เอาไปโชว์เออแม่นแม่นเนาะ
อืม
เอาอีกรอบนึงไปเดี๋ยวล้างขาล้างตีนขึ้นไปแล้วไปหากินเหล้าแล้ว
อืม
คันเธอแกโทรมาว่าอันนั้นในงานเนี่ยเขาจะกลับ น้ำท่านอาบเนาะ
เอา
บ่เอาดอกตัวน้อย
อืมปล่อยมันซะ
กลับมา
ไป
มามามามึงมาถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวอันนี้เขาเจียงไว้นี่ดิ
ใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยติ ใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยติ
ข้าวเดียวเด่นลองมือเขา
เอา
ยกขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่วะ
สั่งกัน
ไงหากินง่ายครับ
<coughs> เอาหลังนั่นมาใส่อีกบ่พอกินก็เอายามหลังนั่นพร้อมกันได้ตัว
เนาะยามจะหลังนั้นส่วนตัวเนาะ
เออนั่นน่ะหลังนั่น
คือไปโชว์หัวเนาะ
แต่ว่าหลังนั่นมันกลางยากดิ
หลังไหน
นี่น่ะ หลัง
กลางไงถือเลยเด้อ
มันเต็มกล้องเลยดิ
ถือเลยถือถือสะบัดนี่ ต้องเอานี่ไปเสียงดิ
เสียงให้หยังนี่ผู้ใดสิมาลักเลย
โมเมนต์ไปซื้อเข้าไป ไปขอบคุณไหม
เออเอาไว้นี่แล้วเนาะ
ก็ขอบกินเหล้าคุณเออเสียง
เออเอา
เงินเดี๋ยวเขาบ่ได้งานเขาก็สิว่า คุณ วางแผนวางหัวหันคุณเข้าใจปะ
อืมเอา
วางคือย่อนี่ไหมเข้าใจปะ เขาเห็นคือย่อนี่
อืม
โอ้อีหลี
โอ้ยแม่นแล้ว
เมียนบ่โด
มันก็สิร้อยเขาน่ะ
เสียงอีหลี นัก นักเล่งหลายแถวนี้
อืมเอา
วัด ที่นี่
เสียงไว้เสียงไว้ เสียงดีๆนะลืมลืมบัดนี้ว่าคนอื่นลักได้นี่ จำจำหม่องเจ้าของบ่ได้ <laughs> ว่าคนอื่นน่ารักนี่แม่ อืม
นี่แล้ว สิตัวห้าง
เออ <laughs> เอาไม้ไว้น้ำไม้ไว้น้ำกันพลาดกันพลาด แล้วไปเศร้าหาทางพุ่นมันคนละหม่องเลยดิ
เชื่อเราเนาะ
เออเอา
เดี๋ยวยามอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าหลังนั่นนี่คักได้บ่อนเต็มอยู่
เอาตัวจากอันนี้คุ้ม
นี่เอาหลังอีกก็ได้นี่
ว่ากระตั้งขึ้นหน่อยเดี๋ยว ว่าน่าใส่ห้อง
ฮะ มิดจัด
ยังอยากเข่าอยู่คุณเด่นเห็นปะ
โอ้กุ้ง
ตั้งเหรอตั้ง
<laughs> เดี๋ยวหลังนั่นก่อน
เอาตัวอีกอันเนาะ
อืม
เอาชั่วสาวเนาะ
คือว่าหลังคุณจะเข่าคักบ่น
เอาชั่วสาวตั้งเลย
อืม
เอาลังเลย
เอาหลังนี่แล้วมันเข่าคักหรอไหมมันเตรียมหนูเนาะ
เห็นแล้วเนาะ
อืมเห็นหรอไหม
บ่ไหว ล่างขาล่างแข้ง
เอาเลยเอา
เดี๋ยวเรากูไหม โอ้ของกูเด็ด
<coughs> เอา
กันบ่โดนเวลา
ขี่กระมวยพอกัน
เขาบอกเลยว่า
อืมเอา
ตุ่มนั้นก็ตุ่มแบบนี้มันก็ยางหูมันเข่าหลายท่าน
อันนั้นมันออกได้ดิ
อันนี้มันหูมันเข่าหลายแปดทางเนาะหกทาง
อืมเอา
สองทางบ่
จะไฟจะไฟ
มัน
มันสิคำ
แฟนๆตัวมันเนาะ ตาก็
เออหนักอึ้งตึงโอ้สั้นใบไม้ออกนี่ สกปรก
ก็เห็นตัวมันหลับมันนอนเลยดิจอบมันดิ เป็นลูกเป็นเมียแค่นั้นคุณเด่นเนาะหาเรื่องกินตู้กินเนาะหาไงเลยเนาะ
โอ้ยขันมันอยู่บ้านเฮารวยเลยเหรอหาขายเดี๋ยวโอ้ เอาสั้นลงดีๆสั้นลงดีๆพูดเลย
มึงเอาเด้อครับ
เออ
เบิ้ลใบไม้ด้วยนี่
ของแก่แล้ว เปิดดากเลยบ่ต้องเอางับบอกดอกเออ
เนาะ
เอา
แป๊บเดียว
เปิดเอามาเปิด
กุ้งนี่ดีวะเฮียกุ้ง
กุ้ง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  มันจะไปเออ สั้นสั้นสั้น เงียมันเหลือหลายอยู่มันต้องยานหอมมื้อเช้า ในหาบกับตัวนี้ เห็นบ่ ดึง
ถอดแล้วดิ สูดแล้วดิเออยุงได้ป่ะเนี่ย
เออ เอา
มันขั้นออกหมดเหรอข้าตะปากเลย กินเหล้ายุงแล้ว เอาละมาใส่สองหาที่เนาะเนี่ย
เอา เออใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยเนาะ
เออกุ้งกุ้งหลายกว่า
อื อกุ้งกุ้งเอ้าบ่มีปลาเลยทีเดียวนี่
อุ้ยกุ้งหลายกว่าวะ กุ้งหลายกว่าไหมปลานี่ปลาหน่อยบ่เขาก็เขาดิ
เอ อเนาะ มันคนละสูตร
ของเขาขนมปังเนาะ มันเปิดดากนี่
โอ้บ่มีปลาเลยมันมี
เปิดดากบ่ได้ได้แตะกุ้งนี่ก่อนเป็น
เออ
มืออื่นเจ้าตัวใดแตะกุ้งปลาเปียว
อุ้ยบ่เอาดิจะเอาปลาไปใส่เบ็ดอยู่ไหม
ปลาปลาเปียวน้องเด้อ
เออ
อีหลิ ห้าสิบตัวบ่ขาดดอก
นี่มันก็สิบ่ได้อยู่ติ
ปลานี่ปลาดุนนี่บ่รู้มืออื่นมึงมึงไป
รุ่นนี้เราใส่เบ็ดงามเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปโทษสาว
เอา
ใส่แตะกุ้งเลย เดี๋ยว
โอ้ข้าวเดียว
เฮ้ยคนเดียว
อันเนี้ยสินเลยวะ
ไม่ต้องใส่ไก่กุ้ง
สุดยอดเอาเอา
แต่ไม่ซีบหลังตัว
อันนี้ยามรอบแรกนี่
แต่ไม่ซีบหลังใส่ใส่อ้อมหนองนี่
เออ
ไม่ต้องใส่เลยหอดมือเศร้าโต
ได้หาบกลับ <laughs> ได้หาบกลับละ
มันนั้น
เอานี่รอบรอบแรกยามแรกนี่ใส่ปุ๊บยามปั๊บเลยนี่
เอา เอาที่ สามสี่ทุ่มไหมเขาพยายามเห็นบ่
เออ ว้ายมันสิเฮียหลอนก่อน
ว่าไง
มื้อเช้าสิบ่ได้ยาม
เขาเสียดายอ่ะมันเต็มตุ่มเต็มยังนะ
อือ มื้อเช้าก็ค่อยมายามกันครับนี่คือรอบแรงครับรอบแรง
เอาไปแรกไปเยอะแล้วออกเลยแล้ว
มาหอดมาถึงกันแล้วครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้าครับผมบ่าวนิดตอนแรกตั้งใจว่าจะใส่รอบแล้วเอาไปดักปลา ไปเบิ่งแล้วมันบ่คือครับผมมันรก แล้วก็มันไม่รู้ว่าจะไปดักตรงไหนครับผม เอาบ่เป็นหยังครับผมเอามายามแล้วเขาเอาไปปันพี่ปันน้องกิน หรือว่าเราจะเอาไปหมกครับผมหรือว่าเอาไปแช่ฟิตไว้ไว้จะกิน ช่วงที่เราไม่ได้มาหาครับผม เดี๋ยวจะได้พาพี่น้องไปหาท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เผื่อไม่ได้มาดักแล้วผมเราเราก็เลยมาดักไว้เพื่อจะได้เออ อลังการงานสร้างอู้ อู้มันไปไหนหมดอ่ะ อู้ ทำไมมันได้น้อยจังอ่ะ อู้ได้นิดเดียวเองครับผม อู้ได้นิดเดียวเอง แสดงว่าเขามาสายอ่ะ ถ้ามาสายแล้วมันออกครับผมผมคิดว่าดิ มันออกได้ยังไงวะ เอ้า ออกก็บ่เป็นหยังครับผมเนาะหลังแรกแหกหมานครับผม หลังแรกแหกหมานหลังแรกแหกหมาน เดี๋ยวก็ไปสรุปผลงานอีกทีนึงครับผม เรามาสายเกินไปวะ มาลุ้นหลังที่สองครับอู้กุ้งไต้เต็มอยู่ดิมันออกได้ครับผมผมคิดว่ามันออกได้อะ เพราะว่าเรามาสายเกินไปไง ใช่ไหมพี่น้อง มันออกได้วะคิดว่าไหมอู้หอดกบพุ่นอ่ะเออ เออ อู้ จังกึ่งเลยหลังนี่พี่น้องเออ ออดบอกหลายเลยพี่น้องพุ่นอ่ะ นี่กุ้งตัวเป้งๆเลย อู้ โอ้ดูดิ จังกึง มันกุ้งเยอะเลยเนี่ย อ๋อพี่น้องเห็นบ่น้อยพุ่นนะ โอ้หลายอยู่ดิพี่น้องหลายอยู่หลายอยู่ เยอะมากเลยครับผม เยอะมากเยอะมาก เอาค่อยไปสรุปผลงานอีกทีหนึ่ง ไว้ก่อน เออ จังกึงได้หลังนี่ เออหลังนี่ หลังนี่บักคักเลยครับผมพี่น้อง เออ จะเป็นสิหลังนี่เยอะมากเลย เยอะจนตุ่มมันอ่อนมา มันเข้าเยอะแล้วมันอ่อนเลย แปลกอยู่ดิ โอ้โห